สวัสดีนะคะทุกคน สบายดีบ่ สบายดีบ่ เลิกงานแล้ว ไหนผู้บ่าวอยู่ไสล่ะ อ้ายดำข่อยอยู่ไสล่ะ อ้ายดำมาฮับ อยู่ไสเนาะ อ้ายดำข่อย หาก่อนเด้อ อ้ายดำ อ้ายดำ
Monkey, how are you?
What you see?
I see police. Me, I you see, I touch this mask.
อ่า
Yalla up.
นางเห็นตำรวจนางเฝ้าเบิ่ง สวัสดีแน่
สวัสดีนะ
สวัสดีพี่น้องนะ สวัสดี
สวัสดีครับ
มืดเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเราจะไปซื้อ นึกอยากกินไหนแกงหน่อไม้พี่น้อง จะไปหาซื้อแกงหน่อไม้ก่อน
Put some time.
ตามซันนี่มานะจ๊ะทุกคน จะไปซื้อหน่อไม้กันพี่น้อง เลิกงาน เลิกงาน เที่ยงคืน ถึงแล้วจ้า ถึงแล้วจ้า นี่ นี่ร้านนี่ล่ะ บาคาร่าร้านนี้ล่ะ ไอ้จอดสะแม่เจ้า อ้าย เดี๋ยวข่อยลงไปซื้อของ เดี๋ยวข่อยมาเด้อ เดี๋ยวข่อยลงไปซื้อของกัน ไปซื้อของกันนะจ๊ะ นะจ๊ะ
വെജിറ്റബിൾ. ഇത് കമ്പനി റിട്ടേൺ എടുക്കാൻ പറ്റാത്ത സാധനമാണ്.
มียาคูพร้อม มียาคู กิมจิก็มี ตาฮักแท้วะ ใบบักขามก็มี
อันนี้เลิกงานแล้วเหรอคะ
สวัสดีค่ะ อันนี้ FC
FC นะคะ FC
มาเจอแบบบังเอิญนะคะเด้อ ซื้อหน่อไม้ หน่อไม้หน่อไม้หน่อไม้ แบบไหนเนาะนี่ เขาไปแกงแบบใดวะ อันนี้คือซิปแมน ไอ
เดี๋ยว
เขาเอาแกงเขาเอาหน่อไม้แบบไหนไปแกงอ่ะไม่เคย
เนี่ยไม่กินแกงหน่อไม้
หรอ ไม่เคยทำอยากลองทำแบบ
นี่ไงพี่ นี่ไง เนี่ยวันนี้ก็จะเอาไปทำเหมือนกันพี่แกมาซื้อไปแล้วแกจะให้
หรอ ที่เขาใส่ที่เขาใส่อะไรนะใส่น้ำยานางใส่ข้าว
นี่ไงคะ
แบบไหนอ่ะ
แบบนี้ แบบนี้ก็ได้แบบนี้ก็ได้
หรอ มันมีหลายแบบนะ
เดี๋ยวอยากรู้อะไรในอาบูดาบีจะแบบ inbox ไปหาไปถามนะคะ
ค่ะ <laughs> ทุกซอก
เพราะว่า ใช่เนี่ยที่ตามเพราะว่าอยากรู้เพราะว่าไม่รู้อะไรตรงแถบนี้บางทีหาอะไรก็แบบไม่รู้
อืม ใช่
เพิ่งมา เพิ่งมาขนาดเพิ่งมาก็วิ่งหลายรอบแล้วนะเนี่ย <laughs> วิ่งหลายรอบแล้ว
สู้ๆนะคะ
คิดถึงบ้านแล้วอ่ะพอเจออะไรแบบเนี้ยอยากกลับบ้าน
เออหูเร็วตาไวเนาะ
กลับไม่ได้ช่วงนี้
สู้ๆ ใช่ใช่
หาเงินไม่ได้เลย
นี่ สนี่ก็ว่าจะกลับปีหน้า
ค่ะ
ประมาณเดือนเมษา
ทำดีไอ
โรงแรม
เป็นปีหรือว่า
2 ปีจ้ะ
อ๋อ
อืมเพิ่งไปทำเพิ่งเจาะเลือดมา รอบีออกเฉยๆไปถ่ายรูปมาแล้ว
เป็นไรล่ะมีผู้ที่นี่ด้วยสบาย
<laughs> ก็เลยนิดนึง เออ เดี๋ยวจะเอาอันนี้ไปกินด้วยนะคะ อุ้ย อันนี้หอมเจียวด้วยนี่ กระเทียมกระเทียม กระเทียม แล้วหน่อไม้ไม่รู้ราคากี่บาท ต้องไปทำ How much?
1475.
14. If I open Caravan or no, open and not finish.
Open after you put, you can maybe 7 days.
Put inside.
Okay, keep it.
Put inside fit and then อ่า
Ah, okay.
ของไทยเยอะมากทุกคน ขอบอก มาด้วยจ้า มาด้วยจ้าซื้อของนำกันจ้า This how much? This how much?
Huh? 10 dirhams, huh?
10 dirham and this how much is this?
Mm-hmm.
Garlic how much?
1250. Yes.
Now more before little money.
This?
นี่นะคะ เบอร์โทรเดี๋ยวจะทิ้งไว้ข้างล่างนะจ๊ะ ใครสนใจมาบาคาร่านี้พูดนะพี่น้องมีสุยางเลยของไทยหลาย คนไทยมาเพาะมาเยอะ มา <laughs> ซื้อกันหลายค่ะ พอฮอตคนไทยอยู่นี่ ได้อย่างเดียวแหละนี่ แนวอื่นมีหมดแล้ว จ่ายตังค์ How much is?
1575.
อุ้ยถูกอยู่เนาะ15เอง แต่ว่าไม่รู้จะอร่อยหรือเปล่าเนี่ย15แฮมลูกชิ้นเนื้อ เลิศอยู่นะ ถ้าไปซื้อเขาไม้หนึ่ง5ลูก 10แฮม
3550. 3550.
มีความ แต่อย่างเดียว เห็นไหมคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ร้านขายของไทย <laughs> ภาษาไทยก็มี
มีฮอดภาษาไทยคุณ
เออ มีฮอดภาษาไทย
3550, huh? 25. Then 10 dirhams more.
ของไทยเยอะนะคะ อันนี้พี่คนไทย แขกรอข้างล่าง บ๊ายบาย <laughs> เดี๋ยวเจอกันใน YouTube
Hi, how are you?
How are you?
Good.
No, talking Thailand. สวัสดีครับ No.
So I'm home happy.
Thank you. Bye bye. Bye bye. ได้แล้วนะคะทุกคน แขกรอแขกรอ นี่เด้อจ้าเขาจะมาซื้อน้ำปั่นเด้อจ้า พี่น้องอยากกินน้ำปั่นผลไม้ น้ำปั่นผลไม้นะคะอุ้ยอยู่ข้างๆร้าน อยู่ข้างๆร้านฮอตพอตเลยนะคะทุกคน อยู่ข้างๆร้านฮอตพอตที่เขามากินกันนะจ๊ะร้านชาบูชาบู นี่นะคะที่เรามากินกันนะคะใน YouTube นะคะ ผู้ใดยังไม่เห็นกะกลับไปเบิ้งได้เด้อจ้า นี่เขาจะมาสั่งน้ำร้านนี้ MMFC ร้านนี้นะคะ
MMFC. What you need, Mark?
ฮะ สั่งน้ำเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสั่งก่อนเด้อ
What you need?
สั่งไปเลยนะคะ น้ำละมุดนะคะ แล้วก็น้ำอะโวคาโด พนักงานสาวสวยมารับออเดอร์นะคะ ทุกคน นี่แหละบางร้านก็สิปิดเด้อจ้าส่วนมากร้านที่เปิดก็เป็นร้านคล้ายๆพวกร้านชาวามาร้านน้ำปั่นจั่งซี้เด้อค่ะก็จะปิดดึกประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งเนาะ แต่ร้านฮอตพอตปิดประมาณตีหนึ่งพี่น้องนี่เห็นบ่เปิดไฟกลางจางอยู่นี่ ตอนนี้เที่ยงคืนกว่า ยังเปิดอยู่เลยนะ
My sister.
ถ้ามี
1375.
มาแล้วจ้า น้ำละมุดของเรานะคะ
Thank you.
น้ำละมุด อุ้ย
Same you, I do for you this. You know, give me change, sister?
แซ่บพี่น้องแซ่บ บ่หวานแห้งแล้วค่ะบ่นี่พอดีพอดี
C'est plein?
แก้วน้อย6แฮมประมาณ50 บาท พี่น้อง50 บาทบ้านเท่านี้ แก้วเล็กสุดนะคะ กินเพราะเป็นกระใสพี่น้องกินเพราะแบบ สดชื่นเนาะพี่น้องเนาะบ่ต้องกินแก้วใหญ่ดอกกินบ่เบิด ใส่ใส่โซ่เนี่ย what you have จูด
Avocado, I will go home and eat in avocado.
ซิม avocado how much this how much come
Not 10, 10 dirham maybe, 9 dirham.
แซ่บคือกันแซ่บคือกันแซ่บคือกัน
C'est là?
Yes แซ่บหลายๆซิมซิม
Mm.
แซ่บหลายๆเออแซ่บหลายๆก็กินหลายๆ
C'est là.
กินเบิดนะพี่น้องเนาะรอตังทอนก่อนเด้อ เดินทางต่อนะคะทุกคนนะ เราจะกลับบ้านกันนะคะ Welcome to Abu Dhabi นะคะทุกคนนะ
Who welcome to Abu Dhabi?
เอ้ยบ่รู้บอกไปทุกทิศทุกแดนจังซั่นล่ะ
Some people come.
อ้อยเฝ้ายางแน่พ่อใหญ่ยางต่อยต่อยอยู่ได้รถสิส้นดากเด้
Sunday, Sunday.
เห็นบ่พ่อพี่น้องผู้นาอย่างน่ะอาวาดามอนะคะ ปีนี้เป็นปีชาติได้อพี่น้องนะสองเป็นปีที่49ที่แต่งตั้ง 49 ปีพี่น้อง วันศาสตร์วันที่2ที่3นี่ ที่1 2 3วันชาติเขา ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะทุกคนนะ พูดผิดพูดบ่ถูกประการใดก็ขอโทษขออภัยนำแน่ด้วยจ้าพี่น้องจ้า ไปแล้วนะคะทุกคนนะ สวัสดีเนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีกัน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
bye bye ค่ะ ฝันดีนะคะ ทุกคนนะค่ำแล้วค่ำแล้ว เที่ยงคืนจะตี 1แล้ว bye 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 เบิงเบิงเบิงคุณนะ ตอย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  <laughs> พากันเลิกงานเนาะพี่น้องเนาะ
FC. Oh, beautiful lady.